สวัสดีครับนะทุกท่านวันนี้ มาเล่นน้ำเช้ากันที่อ่านสันกำแพงนะครับ เมื่อกี้โดน ชะโดไล่งับเนี่ย แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะ ไม่รู้ว่าจะกัดอีกหรือเปล่า ตามมานะเป็นคลื่นเลยนะ ตามมาเป็นคลื่น ตามมานะเป็นคลื่นเลยนะ ตามมาเป็นคลื่นเลยนะ จะตามอีกไหม ไป โอ้ยไม่แม่น
ไม่กลับไปหรอก
โอ้โหคลื่นเบลเลอร์เลยเมื่อกี้นี่
เจอผู้ใหญ่ มาทั้งที่
โอ้โห โอ้โห ขาด
เรียบร้อย
โอ้โห ขาดครับ ใช้สายเล็กนะกะว่ามาหาปลาช่อน ไปเลย
ไปเลย
ขาดเลย โอ้โห
ผู้ใหญ่ งัดทีเดียวหายเลย
ขาดเลยนะ งับปุ๊บหายเลยนะดูช็อกดิ โอ้โหสะอาดบอกแค่นี้ แล้วมีสายเล็กด้วยตอนเนี้ย มัน
นู่นขึ้นอยู่นู่น
นะ
ไม่ขึ้น
นั่นแหละมันอยู่แนวนั้นแหละ
ลมหายแล้วทีนี้
ยิ่งช่วง7 โมงอากาศดีนะมีแดดหน่อย ถึงแน่อย่างเงี้ย เสียงดีกว่าไอ้ตัวใหญ่วะ แม่นใช่ไหม ลม ลมเอ่ยพัดโชยมา ตุ้มเดียวรู้เรื่องเลยอย่างงี้ มาดิ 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 ตามมา ตามมา โดน มาดิ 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 ตามมาตามมา โดน โดนชี้ อือหือ อือหือ บอกแล้ว โดน อื้อหือ
อยู่ไหมล่ะคุณก๊อฟ
ฮะ
อยู่ไหมล่ะ
อยู่ยังอยู่ ต้องค่อยๆเล่น สายเล็ก ชี้ เอา gripper ในกระเป๋าให้หน่อย ในกระเป๋า ในกระเป๋าเลย โอ้โห
ไหนวะ เนี่ย
gripper สีน้ำเงิน
ได้แล้ว
คีบเป็นไหม
ไหน
อย่างนี้
รอสิ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวให้มันเหนื่อยก่อน เล่นให้มันเหนื่อยก่อน
เอา
อยู่ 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 อยู่
อยู่ อุ้ย
ลากมาเลย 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 เร็วๆ ลากขึ้นมาเลย ลากขึ้นมา ลากมา สวย เยี่ยมจริง โดนแล้วครับ กัดสี่ที เรียบร้อย ไซส์โลนะ 2 โลอะ
ถึงอยู่
เอา gripper มาก่อน
เอา
โอ้โห โอ้ เหยื่อยังอยู่ เอาจนได้ ไม่ยอมเปิดปาก เฮ้ย ชี้ เอามานอกน้ำก่อน เอามาไกลๆน้ำก่อน เออ
นี่อาปากอะ กัดยังกะ
สกิปเปอร์ก็เล็กเกิน โดนแล้วครับ ไซส์ 2
มีสด
ชี้ถ่ายรูป ถ่ายคลิปไว้นะ เป็นวิดีโอนะ นี่ครับ โดนแล้ว ประมาณไซส์ 2 นะ ชะโดน้ำเช้า คันไดว่าซาลามันดูล่า รอกชิมาโน่เนสซี่เบอร์ C 2000 S สาย PE 0.6 สายหน้า 12 15 ปอนด์นะ
มีขาด
เฮ้ย งาไม่ขาดครับ เอาใบพัดมาคั่นไว้ นี่ รอบแรกโดนใบเหยื่อหายเลยครับ เรียบร้อยตัวนี้ เดี๋ยวรอดูตัวต่อไป หวานเจี๊ยบ
นี่ครับก็ได้เจ้าชะโดสายสองมานะครับ ก็มาทำเป็นอาหารนะครับ เป็นชะโดเผาเกลือก็ รสชาติก็ใช้ได้ครับ สวัสดีครับ